สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์นะครับ 1999 ครับ วันนี้ผมขาดอะไรปะ ขาดความเป็นตัวเอง ผมลืมเอาเสื้อกั๊กมา ก็เลยใส่เสื้อของกลุ่มมีนบุรีที่ผมสังกัดมา เพราะผมเพิ่งไปงาน ทำบุญเต็นท์ของพี่ผมพี่บีฟ SCC Motor มานะครับ วันนี้ผมจัดเซ็ต โคตรบ้ามา รถแสนต้นๆ ถึง200,000ต้นๆ ทุกคนรู้แน่นอนคันนั้นแสนต้นๆ ส่วนคันนี้200,000ต้นๆ ผ่อน 2,000 กว่าบาทกับ 4,000 กว่าบาท แต่ถ้าให้แบบไม่โกหกเลยคือผมชอบคันนี้มากนะฮะ ผมชอบตรงไหนบ้างไปดูกันไอ้น้อง อย่างแรกเลยชุดแต่งรอบคัน อย่างที่2เนี่ยล้อแม็กเนี่ยของใหม่เอี่ยมบวกยางนะครับ เพราะอะไรวะเพราะตอนมาเป็นล้อกระทะ แต่อันนี้ผมมาเปลี่ยนเป็นล้อ CE ให้คุณสีดำแล้วอีกอย่างที่ชอบก็คือตัวรถสีเทาดำนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่ไม่ใช่รุ่น TRD Sportivo แต่ว่ามาติดเพราะว่าให้มันสวยนะครับ มันไม่มีอะไรดีนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ติดนะ โอ้โห เดี๋ยว นี่นะครับลาย Kevlar คาร์บอน Kevlar เลยนะ แล้วชุดแต่งก็ผมชอบตรงสติกเกอร์แดงๆ ติดคาดไว้ ทรงรถโคตรเท่เลยนะฮะ ฟิล์มเนี่ยโอ้ฟิล์มใสนะ ฟิล์มใสทำให้ถ้าใส่อีกอันนึง ถ้าใส่ X bar นี่หล่อเลยนะ ผมชอบมาก บางคนบอกว่าพี่ครับทำยังไงให้ใส่ X bar สวยๆเหรอ มันอาจจะดูไร้สาระ แต่ว่าเนี่ยคุณกดตรงนี้ เนี่ยคุณกดตรงเนี้ยแล้วพับเบาะลงมานะ เนี่ย แล้วก็ติด X bar ไปนะ มันจะดูเหมือนรถสปอร์ตรถแต่งๆท็อปเคยเห็นใช่ป่ะที่เป็นสีลุงๆนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ ไหนๆก็เข้ามาดูแล้ว เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังกับลายด้ายส้ม ลายด้ายส้มสวยมาก แล้วก็เบาะไม่มีขาดไม่มีตำหนิเลยนะครับ โอเค ไปดูกันต่อ ด้านหลังไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไฟทับทิมเหมือนกันแดงก่ำใสกิ้ง ท่อสไตล์ JS Racing ดังมาตอนสมัยเนี่ยรถคันแรกอะ หรือว่าสเต็ปรถคันแรกคืออะไร ล้อ JS Racing X Bar แล้วก็เบาะ Recaro สีแดงนะครับ สมัยผมปี 2 นะ อันนี้คือเซ็ตของเด็กที่เขาขับรถคันแรกนะฮะ ก็คือเท่มาเลยนะครับ โอเค แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน เป๊ะมากนะฮะ ล้อ โอ้โห ไม่ต้องพูดอีกแล้ว แวะมาด้านนี้หน่อย ดูเบาะ เรียบพร้อมเลยว่ะ เพียงคุณแค่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะ คุณก็จะได้พับเบาะได้นะครับ โอเค ไปกันต่อ สวยมาก สวยมาก กระจกไม่มีเบียดจนแตกหัก แก้มสวย นะ ไฟหน้าใส่กิ้ง กระจังหน้าไม่มีแตกหัก ไฟสปอตไลท์ใส่กิ้งนะครับ หล่อโคตร คันนี้ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท ราคา 217,000 บาทนะครับ แล้วก็เครื่อง 1,200 เท่านั้น แล้วก็ปี 2014 รถเนี่ยผ่านมาแค่ 2 มือนับไฟแนนซ์ อีก 2 เจ้านะครับ ไฟแนนซ์2เจ้า แล้วก็เจ้าของ 2 มือเท่านั้น คุณจะเป็นมือที่ 3 ไม่มีแตกหักเลยฝาพลาสติก พลาสติก แล้วก็รอยอาร์คสวยงามนะครับสวยงามมาก ใบด้านนี้ ปึ๊ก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 สวยงามโคตรนะ ใครที่ชอบรถแต่งที่ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับเน้นหล่อไว้รับสาวๆเนี่ย ผมบ้าคันนี้มากผมชอบมากมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ให้คุณดูไปเปิดฝั่งนู้นเลยนี่คือจอนะฮะติดมาให้ใหม่นะครับแล้วก็ คอนโซลหน้าสะอาดไม่มีแตกหักเลยพวงมาลัยเนี่ยแม่งบ้ามากแม่งบ้าชิบหายเลยตรงที่ ไม่มีตำหนิสักนิดเดียวนะครับไม่รู้ว่าขับรถยังไงนะฮะแต่ว่าไม่มีตำหนิเลยพวงมาลัยนะครับหัวเกียร์ก็ไม่มีตำหนิไม่รู้ว่าขับรถยังไงตรงนี้ก็ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิอันนี้เป็น Kevlar นะครับที่เขาติดมานะอันนี้ก็ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิอันนี้ใส่เพิ่มมานะครับแม้กระทั่งเบาะคนขับด้านคนนั่งข้างเนี่ยปีกไม่มีล้มเลยนะดูดิ สวยมากปีกไม่มีล้ม ลิ้นชักอยู่ครบนะช่องแอร์ไม่แตกหัก2ช่องไม่แตกหัก แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไม่แตกหักเหมือนเดิมนะครับ ผ่อนประมาณ 4,400 72 งวดราคา 217,000 บาทถูกโคตรนะฮะไปดูกันต่อพอแล้วนะสำหรับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปด้านนี้กันนี่คือ nissan march นะครับราคาแค่ 117,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อสีทองนะซึ่งใครๆก็ดูออกเป็นสีอะไรพี่ภูมิใจในตัวเรามากดีมากนะแล้วก็ไฟหน้าใส่กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะครับไม่มีแตกหักเลยไฟสปอตไลท์เดี๋ยวผมขัดให้เพราะมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่สำหรับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือนี่ครับไม่มีเบียดแล้วก็ ช่องไฟยังตรงเป๊ะอยู่รถเนี่ยเหมาะกับคนที่อยู่ในเมืองเพราะอะไรต๊อบเพราะอะไรถึงเหมาะกับคนที่อยู่ในเมืองถูกต้องคันเล็กแต่ว่าใครที่เพิ่งฝึกขับเนี่ยถ้าไม่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับแต่เบาะเนี่ยสะอาดกว่า yaris อีกดูดิดำโคตรนะครับปีกไม่มีล้มพวงมาลัยรอยขีดข่วนไม่มีนะครับแล้วก็คอนโซลหน้าสวย ผ่อนสบายๆสไตล์เยาวราช 2,416 บาท 72 งวดฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ทั้ง 2 คันเลยนะครับแล้วก็ปี 2011 รถเนี่ยเป็นคุณจะเป็นมือที่ 2 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นับไฟแนนซ์2เจ้านะครับนี่ป้ายของผมให้คุณรู้เลยว่าราคา 117,000 ไม่มีการแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยแม่งไม่รู้เรื่องเพิ่มเป็น 200,000 ไม่มีอย่างนั้นเพราะเรามีป้ายให้ดูอยู่แล้วนะครับโอเคดูเบาะด้านหลังกันไม่มีขาดเลย นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับลูกค้าจะได้เห็นแล้วซื้อเลย นี่ แล้วก็มาดูด้านหลังกัน สวยมาก สวยมากไม่มีตำหนิเลย นะครับ โอเคสภาพดีแล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน โอเคนะ ทรงดีมาก แผงประตูสวย นี่ครับ เล็กกระทัดรัดเหมาะกับคุณผู้หญิงนักเรียนนักศึกษาภรรยาของคุณกลับบ้านดึกเพราะต้องทำโอทีหรือว่าต้องรอพบลูกค้าคุณอาจจะมีความกังวลไม่อยากให้เขาขับมอไซค์เพราะกลัวโดนเพ่นกระบาลแล้วยึดมอไซค์ไปให้เขาปลอดภัยอยู่ในรถเก๋งแหละดีแล้วนะครับเพราะว่าผ่อนถูกกว่า 2,000 กว่าบาทเองนะแล้วนั่งได้4คนบางคนนั่งได้5เลยไม่รู้ว่าอัดกันไปยังไงนะครับแต่ว่าบางคนนั่งได้8เชื่อปะ8คนนั่งได้ไม่เอาจริงๆเชื่อไม่เชื่อ อย่าเกรงใจพี่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เยอะ
เพราะอะไรไม่เชื่อ
มันเล็ก
ถ้านั่งได้8คนจริงให้อะไรโอเคพูดเองนะ นี่1 2ใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วก็
ข้างหลัง
นี่ไง6 7 8เราบอกเองนะว่าจะจบตบมือกลางสะพานข้างบนนู้นใช่ไหม
หน้าเต็นท์
หน้าเต็นท์โอเคนะครับ ก็นั่นแหละอย่างที่น้องเขาเข้าใจถูกนั่งได้ 4-5 คนก็ถือว่าอึดอัดแล้วนะเพราะรถคันเล็กนะครับแล้วล้อเขาก็เล็กนี่คือเครื่องของเขา เครื่อง 1.2 นะครับแต่ว่า March คันนี้ได้ปี 11 เลยนะ ถือว่าปีก็ใหม่ระดับหนึ่งคานหน้าสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมากแล้วก็มาดูตรงนี้แผ่นเพจอะไรเนี่ยสวยมากสวยมากนะครับ สวยมาก แล้วก็มาดูด้านนี้นะครับ ผ่อน 2,400 แล้วฟรีดาวน์นะฮะ ราคาแค่ 117,000 บาทเท่านั้น จบเฮสนใจนะครับโทรมา 0815198985 พี่พันดีพนรัตน์ 1999 0813142568 K อมรรัตน์ LINE ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะครับมาลองขับได้ที่รามคำแหง164ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT 2คันนี้โคตรคุ้มนะครับเพราะยุคนี้เป็นยุคที่คนโดนไล่ออกเยอะธุรกิจปิดตัวเยอะแต่หลายคนยังจำเป็นต้องใช้รถหรือบางคนเนี่ยมีรถแล้วเข้าหากินได้แต่คุณอย่าลืมว่าเฮ้ยเราต้องการมีรถเพื่อจุดประสงค์อะไรไม่ใช่เพื่อโชว์หรือเพื่อแต่งนะแต่ว่าเราต้องการมีรถเพื่อเอาไปทำมาหากินนะครับฉะนั้นเลือกผ่อนถูกหรือว่าเงินเดือนไหวอย่าง2คันนี้อย่างคันนี้เงินเดือนแค่10,000 เดียวอ่ะคุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้ผ่อนโดยที่ไม่ต้องแคร์บ้าบออะไรคันนี้มีเงินเดือนแค่ 13,000คุณก็สามารถผ่อนได้ นะครับโอเคทุกคนคุณไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้ว นะครับ เพราะว่า 2 คันนี้เนี่ยมันกำลังจะเป็นของคุณนะครับ มันเรียกร้องคุณอยู่ ผมไม่ได้ขายรถ แต่ผมขายความกล้าหาญให้คุณ เราขายความกล้าหาญราคาแค่ 110,000 บาท 117,000 บาทเท่านั้นนะครับอยู่ที่คุณ แล้วเราก็ขายความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ เพียงแค่คุณซื้อ 2 คันนี้ คันใดคันหนึ่งนะ อย่าซื้อ 2 คัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้อันนั้นแล้วแต่คุณนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากที่มานั่งฟังพวกเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ